เมื่อคนเราเผชิญกับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ หลายคนนะคะก็จะเอาปัญหานั้นเก็บมาคิด เก็บมาเครียด แทนที่จะคิดในการแก้ปัญหาหรือว่าหาทางออก เพราะว่าเขาจมอยู่กับปัญหา มันเลยยิ่งทำให้ปัญหานั้นไม่มีทางหมดไป แต่ยิ่งบั่นทอนกำลังใจและทำให้ความรู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเผชิญกับปัญหาที่คุณหาทางออกไม่ได้ อันดับแรกคุณจะต้องค้นหาข้อเท็จจริงของปัญหานั้นทั้งหมดก่อนค่ะ ยิ่งคุณมีข้อเท็จจริงมากเท่าไหร่ คุณรู้สาเหตุที่แท้จริงเกี่ยวกับปัญหานั้นมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะแก้ปัญหานั้นมันจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เมื่อเรารู้ข้อเท็จจริงมากพอ เราจะต้องวิเคราะห์ว่า โอเค ปัญหานี้มันเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้ และมันจะต้องแก้ที่ตรงนี้ แล้วถ้ามันเชื่อมโยงไปกับต้นเหตุอื่นๆ คุณก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะ คุณลองนึกภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเชือกเส้นหนึ่งที่มันยุ่งเหยิงมากแล้วมีปมอยู่หลายปม มันก็จะทำให้เชือกเส้นนั้นพันกันมั่วไปหมด แต่ถ้าคุณค่อยๆคลี่ไปทีละปม ค่อยๆดึง ค่อยๆสาว ค่อยๆแกะเชือกไปทีละปม คุณก็จะสามารถคลี่คลายหรือว่าแกะเชือกนั้นออกได้ แต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้ อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่ามันติดอยู่ที่ตรงไหน คุณจะต้องใช้วิธีการไหน แต่ถ้าคุณมัวแต่คิดว่า โอ๊ยมันยุ่งเหยิงไปหมด ฉันไม่เอา ฉันแก้ไม่ได้ ฉันไม่หาสาเหตุ ฉันไม่หาที่มาของปัญหา เชือกเส้นนั้นก็จะยังยังคงยุ่งเหยิงเป็นปมอยู่แบบนั้น เปรียบกับปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเจอปัญหา คนเดียวที่จะหาทางออกจากปัญหานั้นได้คือตัวคุณเองค่ะ ลองหาเหตุผลหาที่มาหาสาเหตุ แล้วค่อยๆแก้ไปทีละปมนะคะ ครูเกศเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะอยู่กับปัญหาคุณก็จะเครียดอยู่แบบนั้น แต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะบอกว่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่ไหวกับความเครียดนี้แล้ว ฉันจะหยุดมันและฉันจะแก้มันไปทีละเปราะ คุณก็จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เวลาเจอปัญหาแล้วหาทางออกจากความทุกข์ไม่ได้ เพราะปัญหานั้นมันไม่ใช่ปัญหาของวันนี้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เกิดความเครียดหรือว่ามีปัญหาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต บางคนปัญหาเกิดขึ้นเมื่อสองปีหรือสามปีที่แล้ว แต่ยังเอาปัญหาเดิมๆมาขบคิดอยู่ในปัจจุบัน ยังเอาเรื่องเดิมตามมาตอกย้ำตัวเอง คนเราก็เลยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอดีตมากจนเกินไป และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดปัญหาและหาทางออกไม่ได้ คือเรื่องของการวางแผนอนาคต บางคนเรื่องยังไม่เกิดด้วยซ้ำ คิดไปต่างๆนานา คิดไปว่าโอ้วันข้างหน้าจะเป็นยังไง โอ้ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้อยู่กับคนนี้ คนนี้เลิกกับฉันไป แล้ววันข้างหน้าฉันจะอยู่ได้เหรอ ถ้าไม่มีเขา ใครจะชำระค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตของฉัน ใครจะดูแลฉัน แล้วถ้าเลิกกันไปฉันต้องอยู่ไม่ได้แน่ๆ เรื่องบางเรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้น อันนี้ยกตัวอย่างด้านความสัมพันธ์ด้านชีวิตคู่ด้านครอบครัว คุณยังวิตกกังวลไปก่อนแล้ว ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น และอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงซะด้วยซ้ำ คนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่กังวลกับอดีตจนเกินไป แล้วก็ไม่คิดเครียดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันจะทำให้คุณอยู่ในฐานะที่คุณจะอยู่ได้ เพราะคุณจะอยู่กับปัจจุบัน คุณจะทำในสิ่งที่คุณอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด คุณจะไม่วิตกกังวลใดๆ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำทุกอย่างที่คุณทำได้ไปแล้ว แต่หากเป็นเรื่องของความผิดพลาดในการทำงานแล้วทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจว้าวุ่นใจ มันจะทำให้คุณน่ะมีสติมีสมาธิในการทำงานลดน้อยลงนะคะ ภาวะเช่นนี้มันก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือให้คุณยอมรับว่าคุณผิดพลาดค่ะ การยอมรับนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในทันที มันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจและโล่งใจอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ และเราจะรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงในอารมณ์ที่มากขึ้น เราจะมองหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ดี เพราะเราไม่ได้โทษผู้อื่น เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน อันนี้เป็นคนนั้นทำ อันนี้เป็นคนนู้นทำ คิดแต่หาข้อแก้ตัวและโทษคนนั้นคนนี้ ยิ่งเป็นแบบนั้นปัญหาที่มันอาจจะเล็กๆ มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาทันทีค่ะ คุณยอมรับไปเลยถ้ามันเป็นความผิดของคุณจริงๆ การยอมรับอย่างน้อยเราจะโล่งใจกับตัวเราเอง หลังจากนั้นมันอาจจะเกิด ความร้ายแรงเกิดขึ้น อาจจะโดนตำหนิ อาจจะโดนต่อว่า อาจจะโดนหักเงินเดือน หรือขั้นที่ร้ายแรงที่สุด อาจจะโดนไล่ออก คุณก็ลองนึกภาพไว้ว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณยอมรับแล้วใจของคุณโล่งเบาสบายแล้ว หากจะต้องโดนไล่ออกจริงๆ คุณก็ยอมรับผลนั้น และเมื่อคุณได้มีการไปบอกกับเจ้านาย หรือมีคนเรียกคุณไปคุย หรือมีการได้พูดคุยเกี่ยวกับปัญหานั้นปรากฏว่าเขามีโอกาสให้คุณได้แก้ตัว หรือจะไม่ได้ไล่คุณออก หรือให้คุณปรับปรุงตัว หรือใดๆก็ตามที่มันไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับที่คุณคิด มันกลายเป็นว่าคุณรู้สึก โล่งใจ เพราะว่าคุณคิดเอาไว้แล้วว่าเคสที่ร้ายแรงที่สุดเป็นแบบไหน แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันจะทำให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรง คุณจะรู้จักแก้ปัญหากับทางออกทุกอย่างในชีวิตทีละเปาะทีละเปาะได้ เพราะว่าคุณได้มีใจยอมรับ รู้จักยอมรับข้อผิดพลาดของตนเอง และพร้อมที่จะแก้ไขตนเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ คนเรานะคะ ถ้าเรากล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เราจะมีความทุกข์ลดน้อยลงค่ะ เพราะหลายคนไม่กล้าที่จะแสดงออกซึ่งความเป็นตัวของตัวเองให้คนอื่นเห็น บางคนอาจจะมีร่างกายที่ไม่เหมือนคนอื่น ก็ทำให้ตัวเองไม่มั่นใจ หรือบางคนอาจจะเป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้ความทุกข์นี้หลุดหลุดหายไป เราจะต้องเป็นคนมีความมั่นใจ เราต้องกล้าที่จะแสดงออก และก็หาข้อดีข้อเสียของตนเองให้เจอ ยอมรับมันเถอะค่ะ การที่เรายอมรับมันได้ มันจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เราจะมีอิสระในความคิดของตัวเองมากขึ้น เราจะทำอะไรได้มากยิ่งขึ้น เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มจะดีขึ้น และเราก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจกับเรื่องเหล่านี้อีกค่ะ ใครจะมองเรายังไงมันไม่สำคัญว่าเรามองตัวเองยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นครูเก๋อยากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ ค่อยๆแก้เชือกไปทีละปม ครูเก๋ว่าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นให้กับชีวิตของคุณที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้าเกิดว่ามีข้อคิดเห็นอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ